โอเคครับผมของแถมแล้วกันนะ ถ้าจะทำอีก part คงไม่ไหวอะไม่ได้ฟาร์มกันแน่นอนเพราะมันยาวมาก ต่อเลย มา ทีนี้สบายใจแล้ว ไม่ต้องตัด part แล้ว โดดมาปุ๊บเจอศัตรูปั๊บเลย ดู จะฟันใครเอาสักคน ใช้ท่าอีกแล้ว เซ็งว่ะ โอ้โหกันได้อีก มองไม่เห็นแล้ว มีดขว้างมีดขว้าง เก็บไม่ได้ได้ละ มา เหนื่อยใจอยู่นะวะ แค่ตัวนี้ก็ปวดหัวพออยู่แล้ว
悪いね。
โอ้ยโลนินอีกแล้ว น่าจะมีท่ากำจัดโลนินหน่อย โอ้อยู่นะยุ่งทำไมเนี่ย โอ้ มันเลยบล็อกเลยทีนี้ ลวนไปแล้ว อุ้ย ใช้ท่าแน่นอน อยู่นะสู้เขา โอเคหมด ยังวะ เห็นแวบๆอีกเซตหนึ่งวะ โอ้มีตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยติดมุม ตายตรงติดมุมนั่นแหละ โอ้ยสู้ไงวะ เวลาไม่พอ โอ้ยมันมาแล้ว ตายครับไม่ไหวครับไม่ทันหรอก ให้ไปทัน ไม่ให้ด้วย ใครจะไปทำได้วะ ทำให้ตายมาอ่ะ ขอบคุณ ยังเยอะ
済んだな。菅笠衆は終わりだ。
คนสุดท้ายแล้วกลุ่มหมวกฟางจบสิ้น
あとは龍造。
เหลือแค่ริวโซ
殺してやる。
ยังมีลมหายใจ
はあ、もう。
อยู่ข้างคาน
今は次に備えよう。
เราหมดธุระที่นี่แล้ว
タカを埋めなくちゃ。
ข้าต้องฝังศพน้องข้า
手伝おう。
ข้าจะช่วย เสียทากะไป เหมือนเครื่องจะค้างไว้นั่นน่ะ เอ๊ะ ยังไง อ๋อ ไม่ค้าง
タカを巻き込む気はなかった。
ข้าไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้เลย
すまぬ。
ข้าเสียใจ
いい暮らしをさせてやるって
ข้าสาบานว่าจะให้เขาได้มีชีวิตที่ดี
誓ったのに。
ดูแลเขาให้ปลอดภัย
悪いのは私、
ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก
あんたじゃない。
ข้าผิดเอง
違う。
ไม่
ハーンや
เป็นความผิดของคาน
龍造、
ของริวโซ
島を奪った猛虎のせいだ。
ของมองโกทุกคนบนเกาะนี้
生かしてはおけぬ。
ช่วยข้าฆ่าพวกมันให้สิ้น
タカの仇を討つぞ。
ช่วยข้าแก้แค้นให้ทากะด้วย
島を出る理由はもうない。
ไม่มีเหตุผลให้จากไปอีกแล้ว
行くあても
ไม่มีที่ให้ไป
やることも。
ไม่มีอะไรให้ทำ
だから残る。
นอกจากอยู่
戦うよ。
เพื่อสู้ เอาวะ
まずは本陣に戻りしばし休め。
เจ้าน่าจะกลับไปพักผ่อนที่ค่ายของลุงข้าก่อน
後で会おう。
ข้าจะไปหาเจ้าที่นั่น
タカの最後
ทากะกล้าหาญหรือเปล่า
どうだった？
ในวาระสุดท้ายน่ะ
もののふであったぞ。
เขากล้าหาญเสมอ เศร้า เสียทากะ พิพากษาด้วยเลือดออเคลีย มันไม่ทันไงถึง5 นาทีก็ไม่ทัน พอชั่วโมงมันตัด ตำนานของคุณเป็นที่เลื่องลือ พายุพิโรธ เลือดเพิ่มมันนิดนึง เครื่องรางเพลิงเผาผลาญ ศัตรูที่โดนระเบิดดินดำจะติดไฟจะทำให้ศัตรูอยู่ใกล้ ไหม้เคียงไปด้วยโหนี้น่าเอาแต่มันเป็นสีทองอะ สีทองมันล่อสีทองออก มันใส่สีทองไม่ได้ สองอันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว โอเค ศาลเจ้ายอดเขาขจี โอเคครับเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปละ